สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับ โอ้ วันที่จะรวยนะคะ 30 ล้าน 12 ล้านก็ดีนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ หวยสัญจรนะคะ ทุกคน โอ้ย พากันโสเรื่องหวยหลายเนาะ พากันคุยแต่เรื่องหวยนะคะ ทุกคน เก็บไปฝันแน่เลยนะคะ เอา FC บอกว่า เผื่อมีใครมาบอกนะคะ แอดก็ฝันอีหลีเนาะ ฝันนะคะ ฝัน เอา เขาพากันฝันนะคะ แอดก็ฝันนำปกตินะคะ ถ้าไม่ฝันก็คือไม่ฝันเลย ถ้าได้ฝันก็ฝันโพดฝันโพเนาะ ฝันนะคะ ทุกคน ฝันว่าผู้ชายนะคะ มาบอกนะคะ โอ้ย ทีแรกว่าจะไม่อัดคลิปนะคะ พูดในฮานอยอยู่นะคะ ว่าอัดดีบ่เนาะ โอ้ย อัดโลดนะคะ ว่าเผื่อมันมาเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขที่ไม่รู้ดังไหมนะคะ ไม่รู้ว่าถือว่าดังไหมนะคะ แต่ว่าแอดว่าไม่ดังเด้ ดังอยู่บ่ เอานี่นะคะ เขาตะโกนบอกแอดตัวนี้เลยทุกคน เออ เอาปากกาสีอันนี้ เอาสีใดเขียนดี <laughs> มันสีใด มันหมาน โอ้ย ในฝันนั่นนะคะ เขาบอกว่าอีหล่า ผู้ชายเนาะ ผู้ชายเป็นคนแก่ค่ะ เป็นคนแก่นะคะ เหมือนเรามานั่งคุยกันนี่แหละค่ะ โอ้ย ออกแล้วเด้อเลข เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เลขออกแล้ว เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันออกตัวนี้นี่หว่า เลขออกแล้วเด้อ 915 เพิ่นว่า เพิ่นว่า 915 เนาะ แอดก็กลับหัวให้กัน เพิ่นว่า อีหล่าเลขออกแล้วเด้อ ในฝันเนาะ เขาก็เว้าภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ อีหล่าเลขออกแล้วเด้อ ว่าซั่น ตัวนี้นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ แอดเขียนผิดอันนี้ แอดจะเขียน เพราะว่าในฮานอยแอด ในคลิปฮานอยแอดเขียน 915 เลยติดมา เพิ่นบอกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ 951 นะคะ อีหล่าเลขออกแล้วเด้อ บน เพิ่นว่าเนาะ บนเนาะ บนนะคะ 951 นะคะ ทุกคน 951 เพิ่นว่า อีหล่าเลขออกแล้วเด้อ 951 เพิ่นว่า โอ้ย ผู้ชายนะคะ คนแก่เนาะ คนแก่นะคะ เหมือนหวยออกแล้วค่ะ เขามาบอกนะคะ ในฝันน่ะไม่ถูกเลยนะคะ แอดก็ซื้อ 23 เนาะ FC ก็ซื้อแต่อะไรนะ เลขดังนะคะ 79 89 86 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของหลานก็ อุ้ย แอดก็เลยว่า โอ้ มีในวินหลานพอดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปในวินหลานสามตัวนะคะ ในฝันอะ มีแต่ 95 นะคะ มีแต่ 95 65 ไม่มี 51 ค่ะ ในฝันน่ะ ในวินเขาอะมี ในวินหลานอะมี แต่ว่าเราอะไม่ได้เอานะคะ ไม่ได้ซื้อ เพราะแอดก็ไปหนัก 23 นะคะ ใน 23 อะไม่ถูกนะคะ <laughs> ไม่มี 23 สักตัว จะบนหรือล่าง แต่ล่างแอดจำไม่ได้นะคะ เขาบอกอยู่ค่ะล่างตัวไหนนะคะ แต่แอดลืมค่ะ จำไม่ได้ จำไม่ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้แอดก็กลับหัวให้นะคะ กลับหัวให้เนาะ เพิ่นก็บอกนี่ตัวนี้นะคะ 951 นะคะ ไม่มีใครถูกสักคนเลยค่ะในฝันนะ <laughs> ว้าย เป็นตาคือบ่ค่ะ ห่วยทุกคน แอดก็เลยว่าห่วย มันเป็นตาไปอยู่บ่เนาะว่าซั่น ไม่มีใครถูกเลยนะคะทุกคน ไปแต่ 8 แต่ 9 แต่ 6 แต่อะไรกันนะคะ ติด 9 กันเพียบเลยนะคะ ไม่ถูกสักคนนะคะ ถืกเขาล็อกกินว่าซั่น <laughs> โอ้ย แอดก็เลยว่า โอ้ย ตายแล้ว ตื่นขึ้นมาเนาะ ตื่นขึ้นมาก็จัดแล้วค่ะ จัดแล้วนะคะ สามตัวค่ะ 51 51 จัดได้อยู่เด้ เลขบ่ดัง 51 นะคะ เอา 51 นี่ ไอ้นี่ของเราปักหลักหน่วยล่างของเราก็มี 1 พอดีเนาะ 981 นะคะ 951 มันน่ะ โอ้ย แอดก็เลยว่า โอ้ย แม่นบ่พ่อใหญ่ว่าซั่น พ่อตาเนาะ แอดชอบเรียกว่าพ่อตาเนาะ คือบ่ได้ว่าซั่น บ่ได้เลยจ้ะ บ่ได้จ้ะ ไม่ถูกนะคะทุกคน ไม่ถูกค่ะ <laughs> ในฝันค่ะ ไม่ถูกเลย แอดก็จัดแต่ 23 FC ก็จัดแต่แบบว่าเลขดังทั้งนั้นเลยนะคะ เลขดังบ่มาพอตัวว่าซั่นในฝันน่ะเนาะ ไม่มี 4 เลยนะคะในฝัน โอ้ย แต่อาจจะมาแบบเต็มๆ ก็ได้ทุกคน ข้อยฝันแม่นอยู่ไสแล้ว ฝันก็บ่แม่นแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ นอนหลายฝันหลายค่ะ บทจะฝันก็ฝันกระหน่ำเลยนะคะ บทไม่ฝันก็ไม่ฝันเนาะ เพิ่นบอกว่าหวยออกแล้วว่าซั่น ถืกอยู่บ่ ถืกจั่งใดล่ะ บ่มี 23 จักตัว ในฝันไม่ถูกค่ะ บ่ถืก เอ้า เผื่อมันไปออกอะไร ธ.ก.ส. ออมสินหมู่นั่นล่ะ ลองดูเด้อค่ะ ถ้าใครชอบก็จัดนะคะ ถ้าใครขัดก็ผ่านเด้อค่ะ นี่เด้อ ฝัน ฝันอีกแล้วค่ะ โอ้ย ฝันกระหน่ำเลยนะคะช่วงนี้ 23 ข่อยยังบ่มา ฮานอย ขนาดฮานอยมีตั้งเจ็ดแปดฮานอยยังบ่ออกจักตัวอยู่ โอ้ย เป็นตาคือบ่เนาะ 23 เนี่ย เป็นตาบ่ออกคักจ้ะ เอาเว้าก็เว้าซื่อซะ <laughs> เป็นตาบ่ได้เงินเขาค่ะ เอานี่แหละ ใครชอบก็จัดไปนะคะ 915 เพิ่นว่า โอ้ย แอดก็เลยว่า โอ้ย บ่ถืก บ่ถืกเลย เอ้ย 951 เพิ่นว่า เอาหลงอีกแล้ว ลืมคาวค่ะ คือเอ๊ะ ชอบบอก 915 บ่แม่นมันสิออก 15 บ่ค่ะ 1551 แอดก็เลยว่า โอ้ย บ่มีพอโตเลยเลขดังห่ามันนี่ <laughs> ของเจ้าของก็บ่ถืกค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีสักตัวเลยนะคะ เอ้า ลองดูเด้อค่ะ นอนเยอะฝันเยอะนะคะทุกคน ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามเด้อ ไม่ชอบก็ไม่ตามนะคะ จักสิไปออกหวยหยังล่ะค่ะ เอา ตามไปแล้ว ธ.ก.ส. ออมสินหมู่นั้นจัดไปนะคะ ผู้ใดมีดวงมีบุญมีวาสนาก็จัดไปแล้วค่ะ ผู้ใดมีทุนเนาะ แอดนี่ ห่วย เป็นตาเอาไปหยอดอันนี้ไว้แท้ค่ะ อันอิหยังก็ออมสินน่ะแหม ห่วย เป็นตาไปหยอดไว้อยู่เด้เฮ้ย มี ธ.ก.ส. อยู่บ่วันนี้นะคะ อ้าว ลองดูค่ะทุกคน ลองดู ถ้าชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ 951 ค่ะ เพิ่นบอกว่าออกแล้วว่าซั่นบน แต่ว่าล่างเสียดายนะคะ แอดจำไม่ได้ เขาบอกอยู่ค่ะ เขาต้องบอกล่างก่อนบนใช่ไหม จำบ่ได้ค่ะ จำได้แต่สามตัว เพราะว่าตัวเองอะ ในฝันน่ะจัดหนัก 2332 นะคะ บ่แม่นแต่ในฝันดอก นอกฝันก็แม่นค่ะ ไม่มีสักตัวเลยนะคะ 951 ก็ มันเป็นตาลุ้นอยู่บ่ 951 โอ้ย มันเป็นตาคืออยู่บ่เนาะ เอาลองดูนะคะทุกคน ห่วย ลองดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่าน 951 เด้อทุกคน 951 เพิ่นบอกเนาะ อ่ะ ให้เบิ่งอีกรอบค่ะ 951 นะคะ แอดก็นี่ค่ะ กลับหัวให้นะคะ กลับหัวให้ FC นะคะ 651 ด้วย 951 651 นะคะ อันนี้เขียนผิดค่ะ เอา มันอาจสิออก 915 ก็ได้เด้อ โอ้ย กลิ่นกลับไปดูเลย 6 หาง โอ้ย มันเป็นตาออกอยู่ มันเป็นตาคืออยู่ โอ้ย แต่ว่ามีในวินหลานพอดีได้ 951 เป็นตาคืออยู่เฮ้ย เอาลองดูค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยติดค่อยตามค่อยไปเนาะ ไม่มีใครรู้จะมาตัวไหนนะคะ หวย 951 950 1 กับ 0 นี่แอดชอบแทนค่านะคะ โอ้ย ไปตัวนี้ละค่ะ ผีบอกหนคนบอกขึ้นบ่ค่ะ เอาผู้ชายก็ 5 พอดีเด้ ผู้เฒ่าค่ะ เอาผู้เฒ่าก็ต้องเป็น 9 แล้ว เออ 951 นะคะ โอ้ บ่แม่น 9 สิมาอีหลีบ่เนาะ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ